แล้วมึงก็อย่าไป
วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวอาหารกลางวัน กินกันที่บ้านคุณโอม
แล้วแล้วอะไรนะผม
ครับดูนะครับดูนะครับ
นี่พี่อย่างแรกนะครับ
อันนี้ครับ
ดูดูสภาพของไอ้นายครับ
อย่างแรกนะครับ
อันนี้นายไอ้นายทำ
นี่ครับนี่ครับโอ้วันนี้ไนท์ทำอันนี้เชฟไนท์ทำเป็นครั้งที่แล้วนะครับ
ไอ้นายทำ สภาพไม่เหลือครับ
ไม่ไม่ได้
เรากลับมาดูครับ
คือการเอากระเทียมแล้ว
ท่านเชฟแม่จะทำอะไรครับ
อย่างแรกนะครับที่เอามือหนึ่งอันติดตามให้คุณเทียมกระจายแล้วก็
โอ้นี่นะครับวิธีจับนะ วิธีจับนะวิธีจับ
แล้วก็เขาให้ตีกระเทียมด้วยนะครับ
ตีกระเทียมด้วยครับโหเงี้ยครับเชฟแม่เราเถื่อนมากเลยครับ
ต้องใช้มือ
โหจับอีกแล้วครับ วันนี้คงไม่ได้กินกันแน่นอนเลย
พอแล้ว
เชฟหมี่นะครับ
แล้วของเรามีอะไรบ้างครับกระเทียมกระเทียม
เชฟมาม่าครับ
มาม่าไหนมาม่าเอาโชว์เลยครับ
ยำยำ
ยำยำครับไหนครับไหนครับ
รสน้ำต้มหมูสับต้มต้ม
อ๋อนะครับสองห่อสองห่อครับสองห่อสองห่อ
ไข่อิสเอกทูฟองนะครับ
ทูฟองครับทูฟอง
เนี่ย มะนาว
ก็
มะนาวเขาว่ามะนาวบีบไปนี้ก่อน
มะนาว มะนาวเท่าไหร่วะ
บีบลงไปนี้นิดนึงนะครับ
มะนาวแล้วมะนาว
แล้วก็สับหน่อย
ตับตับดังครับคุณแม่ครับดังครับดังดังครับเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าครับ
ต่อไปไปดูเขาล้างจาน
ไปดูนะครับโอ้เสร็จแล้วครับเชฟโอม
นี่ครับตักอาม่าตักใส่จาน
โอ้ โอ้วันนี้วันนี้เชฟโอมแต่งเต็มมากเลยครับแต่ดูเชฟโอมใส่กางเกงครับ
เหมือน
โอ้โห
เกมอ่ะ
เหมือนกันเลยครับไหนเชฟเกงครับโอ้โหสุดยอดครับสบายครับสบายครัวครัวแล้วแต่โอมครับ
หมดระวังเสียงหมด
โอ้ตอนนี้แก๊สกำลังจะหมดนะครับ โอ้โหโบ๊ะมาแล้วทันที
วายไปยายหาย
หัวทำไมครับ
เชฟโอมเชฟโอมเชฟโอม
เขาว่าเขาว่าเวลาจะร้อนร้อนหรือเปล่าล่ะครับเอามือลองลองลองแถวนี้ดีกว่า
นะครับ นะครับนี่ไงทำไงครับ
อ๋อน้ำร้อนอ๋ออ๋อใส่ลงมาเลยครับ
อ๋อ โอ้โทรศัพท์ใจเลยครับโอ้มันไม่ใช่แล้วครับ นะครับเชฟโอมเชฟโอมทำอะไรครับเชฟโอม
ใส่จานแช่
เฮ้ยอันนี้อะไรอะครับ
โอ้
อันนี้คู่มือการทำ
อันอันนั้นคู่มือแล้วนี่
คู่มือคู่มือการทำนะครับ
ใส่มะนาวหนึ่งอะตอมครับ
นี่ครับ
ให้ใส่มะนาวหนึ่งอะตอมนะครับ
มะนาวถึงกระตอมครับ
ใส่มาม่า
มึงอย่าโวยวายดิ
สามอะตอมนะครับ
นะครับ
เฮ้ยสองห่อ
อ้าบวกกันไม่กี่อะตอม
บวกบวกกันเสียตอมนะครับ
สี่อะตอมครับสี่อะตอม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แม่แล้วจะ
คนถ่ายยังบอกไม่ได้ไม่เป็นไร
อะไรนะ
เออ
ของเบอร์ซี
ข้ามข้ามเลยครับข้ามเลย ข้ามเลยครับข้าม
อันนี้คือบ้านแมนนะครับไม่ใช่บ้าน
บ้านบ้านบ้าน
คุณจะมาไปถึงบ้านคุณ
เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลยครับ
มึงจะอะไร
โอ้ใกล้ร้อนนะครับหูเชฟโอมมืออาชีพมากสงสัยอยู่บ้านที่ทำเป็นประจำ
อย่างแรกครับ
ไม่มีอะไรกินครับ
อะไรครับดูครับอะไรครับเนี่ย
น้ำมันตับ
น้ำมันโอ้มีพริกเกนะ
ไอ้ไม่รู้จักไอ้พิษ
ผมมีพริกเก
นี่นะครับเกย์เลยครับเกย์
เจนะครับเจครับ
อ่า
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งน้ำมันยังไม่แห้งเลยไอ้แม่
ไม่อ้วนนะไม่อ้วน น้ำมันยังไม่แห้งเหรอครับ โอ
น้ำมันไม่ใส่
้ น้ำมันไม่แห้ง
ต่อไปนะครับคือการขูดเตา
อุดเตา
อะไรมัน
เออ
โดยเชฟแม่เชฟแม่ครับ
ใส่น้ำมันเหรอใส่ดิ
ใส่ใส่นิดนึงนะครับ
ไม่ใส่น้ำเหรอ
เออแต่น้ำไม่ควาย
น้ำ
น้ำมันน้ำมันก่อนก็ได้โอ้เริ่มทะเลาะกันแล้ว
ใส่คนน้ำมันก็ปุงปังปุงปัง
ใส่น้ำก่อน
เออ
โอ้ครับ
แม่นี่ก็เชฟแมนนี่กลับบ้านไปกินมาดูไป
โอ้กระทะกระทะใกล้ไหม้แล้วกระทะกระทะใกล้ไหม้แล้วโอ้เชฟโอมจะไปไหนครับเนี่ย
ก่อนนะครับ มึงปิดไฟก่อนสิครับ
เชฟโอมเชฟโอมเชฟโอม ดูโอ้โหนี่ซิงล้างจานซิงล้างจาน
ครับตุ๊กแกตกไปแล้วเนาะ
โง่ตุ๊กแกแล้วมีตุ๊กแกเดินตามเดินตาม
อ้าวโอทำอะไรครับ
ลืมใส่
โอ้โห โอ้โหทำไมครับ โอ้ตอนนี้เราตอนนี้เรามีน้ำอยู่หนึ่งจานนะครับหนึ่งจาน